สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ มาแล้ว วันนี้มีเด็กน้อยมานั่งรอค่อยแล้ว แสดงว่านางน่าจะรอกินข้าวนั่นแหละ อ่ะ มา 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 อันนี้อ่ะ ต้องป้อนนางด้วย ถึงจะกิน เอาเนี่ย เอา กิน เอา กินดีๆ ยำดีๆ ยำดีๆ กัน นาไปเลย ขี้ตมยังมาแต่ไสนั่นน่ะ ขอ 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 เออ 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 มือคน อ่ะ ไป เออ ไป ข้าวมันยังไม่เย็น ต้มข้าวอยู่ เดี๋ยวรอข้าวเย็นก่อน เดี๋ยวค่อยกินทั้งคู่แหละเจ้าน่ะ ทั้งพี่กิทั้งมะระนั่นแหละ อย่าฝ่า อย่าฝ่า มันบ่หิววันนั้นดอก รอกินข้าวนะนี่ พุ่นน่ะ หัวไปเล่นขี้ตมมาน่ะ เห็นบ่น่ะ ไปเกี่ยขี้ตมมาแต่ไสนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย เดี๋ยววันนี้เข้าสวนกัน ไปดูเป็ดดูผักกันเด้อ ไปห้องบัน เดี๋ยวรอข้าวมันเย็นก่อน เด็กๆ ก็รอกินข้าวอยู่ ไปกันเลย ว่าได้เข้าสวน หญ้าขึ้นเพียบเลย ต้นหญ้า ต้นหญ้า นี่ ต้นนี่ยัง ต้นไม้ผักข่อยไหม มะเขือ ได้สองหน่วยอยู่ เอา เก็บไปซะ หาได้กิน กับป่นกับแจ่ว เหลืองเบิดแล้วพุ่นน่ะ ไม่เหลืองเบิดแล้ว ไป เอา ไปต่อต่อ ได้บักเขือสองหน่วยแล้ว โอ้ ถั่วไหม พี่อยากกินบักถั่วติเนี่ย เดี๋ยว เก็บบักถั่วกันเฮา พี่อยากกินบักถั่ว เดี๋ยวไปล้างดีๆ ทำความสะอาดกัน อันนี้คือแปลงบักถั่วบ้านเราที่เราปลูกด้วยนี่ ก็ถือว่าดกอยู่ ได้อยู่ พอได้เก็บตำ แต่ตอนนี้เพลี้ยขึ้นบักถั่วข่อย เราไม่ได้ใช้ยาหยังเด้เนี่ย แบบธรรมชาติเลย ล้วนๆ เลยเนี่ย โอ้ย เพลี้ยขึ้น ตัวก็เอาหยังมาฉีดเนาะ ยาหยังเนาะ สมุนไพรน่ะแหม เอาหยังมากำจัดเพลี้ย นั่นน่ะ ทางนี้บ่เป็น เป็นทางพุ่น พุ่นน่ะ โอ้ หลายอยู่เด้นี่ อยู่ใต้รั้วก็มี แถวคอกเป็ดพุ่นน่ะ มีบักถั่วแล้ว เดี๋ยวเก็บบักถั่วกัน ไปบัดหาได้ทำกับข้าว ป่ะ ป่ะ พุ่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพุ้นก่อน ห้าบาท อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวตัวละ นี่ เดี๋ยวฝั่งพุ้นก็มี โอ้ บ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่ ไป เดี๋ยวเราจั่งมาเอาก็ได้ ไปทางพี้กันบาดนี้ หลบ หลบ หลบมุมนี้ก่อน นี่ มาถึงแล้วออฟฟิศข้อย นี่ พุ้นน่ะ บ่ได้มาโดนเติบ บักฮุ่งพุ้นน่ะ ป๊าด สำเร็จ สำเร็จ เราปลูกมะละกอได้ เต็มละ เดี๋ยวไปเบิ่งบักถั่วฝั่งพุ้นก่อน หมากละมุดข่อย เป็นจั่งใด บ่ทันสุก ยังบ่สุก ยังบ่สุก ไป เดี๋ยวถอดหมวกก่อน เพราะว่ามันต้องมุดอุโมงค์ไป นี่ เห็นบ่ แนวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้เนี่ย เห็นไหมนี่ เพื่อเป็นร่มให้สำหรับเป็ดกับห่านเรา แต่เราก็จะไปดูกันว่ามันเป็นหน่วยไป โอ้ย เป็นแล้ว เป็นแล้ว พี่ พี่ เจ้า อันนี้โอเค เก็บกัน แล้วก็จะมีมะยมอยู่ในนั่น ในคอกเด็กๆ ของเรา นี่ โอ้ นั่นข้างในก็เป็นหน่วยแล้ว นี่ โอเค ได้ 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 ฝั่งนี้ก็ได้เยอะ ข้างในคอกเป็ดก็เป็นหน่วย นะ เออ เพิ่นขึ้นไปทางกันไหม นี่ ไป เอาบาดนี้ เดี๋ยว โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ไปหาเก็บผักต่อเฮาบาดนี้ เพื่อไปประกอบอาหารกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย